เห็นลูกยางมากพอก็ดีใจแล้วล่ะยางมากพอก็เศร้าเหนื่อยแล้ว เออ พ่อก็เครียดนิดนึงลูก แต่ก็ไม่ไม่ไม่เป็นไรแล้ว อืมเครียดนิดนึง กีฬาเป็นเด็กน้อยกตัญญูได้ลูกใหญ่มากเป็นเด็กน้อยกตัญญูเป็นคนรู้ผู้ดีพี่น้องสิได้หักโดนๆ บ่รู้เรื่อง
เพิ่นมาให้กำลังใจพ่อเพิ่น
เออ
บรรยากาศเช้านี้นะคะ
อีหลาต้องถามบางสี่ย่าแล้วไป ถ้ายังบ่แล้วก็สิรอหั่นนะ
พาเด็กน้อยมาซื้อแนวกิน
เทื่อเทื่อบ่ทันได้แล้ว
ซื้อปิ้งไก่แต่ปิ้งไก่
ยังไม่ฉุก
ยังไม่สุก <laughs> ได้ไปเซเว่น
ร้องเพลงอะไรอีหลาอีแก้วปิ้งไก่ยาฟังเลย
เออเอา
เอาเต็มเสียง
อีแก้วปิ้งไก่
อันพ่อค้าปิ้งไก่นะคะ บอกว่า อันย่าอายย่าบอกว่าคันบ่อันคันอาอายบ่ลงมาถ่ายรูปนี่สิบ่ให้ปิ้งไก่แล้วบ่ให้อีหลี
เออถือใส่ถุงไว้แล้วแต่ว่าบ่ให้
แล้วถือใส่ถุงแล้วนะคะ แต่ว่าแล้วบ่ให้แล้วบ่ให้ยาสตอรี่เช้านี้นะคะ เห็นเด้ผู้ขายใส่หมวกอีโม่งค่ะนี่นะผู้ขาย
เออเออ
นี่แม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 ่รอบข้าง
เทิงเขาเอิ้นว่าเพิ่นเอิ้นว่าเทิงให้เทิงซื้อเทิงให้เทิงแจกให้อีหลาขับไปอีกจังหน่อย เพราะท่านนี้ไปละ
น่ารักมากค่ะ บรรยากาศเช้านี้
แม่อันผู้อยู่หันเพิ่นก็เอาให้แล้วดิเอาเอาให้
ได้ไปละปิ่งไก่ <laughs> ทั้งยืนถ่า ร้านปิ้งไก่ประจำหมู่บ้านเด้ได้แล้วค่ะ
ผมคือประชุมสามข้อครับ
จากเด็กสาวอำเภอไชยวานเมืองบ้านป้อ พอดีละลองจบ ได้ไปแต่งหน้าใหม่
กางร่มได้ไหม กางร่มขึ้นไปเลย ต้องกางร่มขึ้นไปเลย
บ่ลาจักสี
ไม่ใช่
เว้ย
กางร่มมันก็เสียศักดิ์ศรี
บ่เวลาฝนให้บ่ได้ยานนี่แม่ให้บ่ได้ยานฝนจักเม็ด ยานแต่มันไข่เท่านั้น กินยารัดไว้
แม่น
เขาไม่ให้กินยารัดไว้จ้ามันไม่มีทางดับได้
ว่าได้มาอย่างนี้แหละ มันถึงไหนถึงกันอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอก กูอยากตั้งกูอยากตั้งมาไอ้น้องที่แต่งงานเสาร์น้องกับก่อนเดี๋ยวบอก
แล้วมึงไม่สิ
สิบโมงต้องได้น่ะ นอนทำไม
สามเครื่องละสิบห้านาที
นอนนี่ก็ได้ตัวลูกนอนแล้วก็แจ้งเราก็ไป
ตีสามเครื่อง ตีสี่เครื่อง
เห็นนี่ลูกยางมากพอก็ดีใจแล้วล่ะยางมากพอก็เศร้าเหนื่อยแล้ว เออ พ่อก็เครียดนิดนึงลูก แต่ก็ไม่ไม่ไม่เป็นไรแล้ว อืมเครียดนิดนึง อีหลาเป็นเด็กน้อยกตัญญูได้อลูกใหญ่มากเป็นเด็กน้อยกตัญญูเป็นคนรู้ผู้ดีพี่น้องสิได้ฮักโดนๆ